เห็นไก่หนูจะกินไก่วัดไม่ได้นะลูก ข้าวต้ม ข้าวต้ม ข้าวต้มไปไหนลูกสวัสดีค่ะวันนี้หนูมาทำบุญนะคะ วันนี้พาน้องมาทำบุญที่วัด วัดป่าบ้านตะ ข้าวต้ม ข้าวต้ม ลูกไม่เอาอะไร เห็นไก่หนูจะกินไก่วัดไม่ได้นะลูก ข้าวต้ม มามามาไม่เอาลูกไม่เอา ต้มต้มไก่วัดไก่วัดลูกมาทำบุญวันนี้น่ะ ข้าวต้ม ไม่เอาลูกให้ ให้เกียรติสถานที่ให้เกียรติกระโปรงหนูด้วยมามามาลูกมา ไม่เอาไม่เอา ทำอะไรมา ฮะ ดูหน้าสิ ไม่ต้องมาเถียง ทำอะไรมาบอกมาเดี๋ยวนี้ทำไมหน้าดำ ฮะ เล่นเล่นซื่อๆเล่นเล่น ยิ่งเล่นเฉยๆทำไมหน้าเป็นแบบนี้ ฮะ ต้ม ตี ดูดิ นี่ นี่ ดูสิทุกคนจะทำยังไง ดู ไม่ต้องมาเฉย บ่รู้เรื่องบ่รู้บ่ชี้ ไม่ต้องมาเสียงตาน้อยดูอย่าเถียง หืตีเลย ตี ตีตี ตีไหม ให้ตีไหม ไฮ แดนเด่นซื้อส้มวิวส้มต้นไม้กระถางไหนมาดูมาดู เร็วๆอยู่ไหน อยู่ไหน พี่น้อง ต้นไม้ ว่าน ใครทำ มาตี ตี ไม่ต้องวิ่งหนีมานี่เดี๋ยวนี้ ไหนมานี่ไม่ต้องหลบ มาถูกทำโทษเธอดีๆ มานี่เลย นั่น มาเดี๋ยวนี้ หืมหืม ทุกคนดู ดู มาตีซะดีๆ เอามือมา หืมหืม หืมมาให้ทำโทษเดี๋ยวนี้ มาเดี๋ยวนี้ไม่ต้องวิ่ง หยุด ไปละ